สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grow Island นะครับ โอ้โห กลับมาอีกรอบนึงนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเกมเกมนี้นะครับ มันมีฉากลับนะครับ ก็คือมีเลเวล ที่สูงกว่า level max นะครับ โอ้โห มีเลเวลแปลกประหลาดครับ เออ ผมก็เพิ่งรู้ค้นพบเหมือนกันนะครับ จะเป็นไงก็ติดตามไปพร้อมกันนะครับ Have fun together let's go มาลุยกันเลย อ่า สิ่งแรกนะครับ สิ่งที่เราจะพบฉากลับนี้ได้นะครับ แรกสุดเลย เราต้องเลือก นี่ครับ อ่า เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรือนะครับ หลังจากนั้นให้มาเลือกที่ตัวขุดนะครับ แล้วเหมือนเดิมเลยนะครับ มีการขุดทำทางทำอะไรไป เป็นวงกลม เออ แล้วทุกคนมาดูกันนะครับ ว่าฉากลับมันเป็นยังไงนะครับสิ่งต่อมาเลือกเป็น building นะครับ เป็นเรื่องของโซน บ้านนะครับ หลังจากนั้นให้เลือกเป็นตัว ชิปนะครับ เป็นแผงวงจรคอมพิวเตอร์นะครับ โอ้ แล้วก็จะมีคนออกมาหนึ่งคน เออ แต่รอบนั้นที่เราเลือกไป อี พี ที่แล้วนี่เขาจะปิ๊งกันเลยนะ <laughs> อ่า เมื่อเลือกชิปเสร็จใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยมาเลือกเป็นนี่ครับ พลังงานนะครับ อ๋อ พอเลือกปุ๊บก็ปิ๊งกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวละครก็จะมีการ ตกหลุมรักกันขึ้นมา มีการขุดคูน้ำ ปลูกดอกไม้แล้วก็ไปจีบกันนะครับ โอ้ เป็นภาพที่ น่าสนใจ อ่า แล้วก็ level up สองอย่างนะครับ เมื่อมี ของที่เราต้องการแล้วนะครับ มี ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่านไฟฟ้า แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ นี่เป็นตัวรูปน็อตนะครับ โอ้ ตรงนี้ อี พี ที่แล้วนี่เราเลือกเป็นปล่องไฟไปนะครับ เขาก็จะเผา แต่พอไม่มีปล่องไฟเนี่ย เขาก็จะขุดทะลุมาเลยนะครับ โอ้ เพลงเปลี่ยน เพลงเปลี่ยน เกิดการสั่นไหวของภูเขาไฟนะครับ สิ่งต่อมานะครับ เราจะเลือกนี่เลยครับ เกี่ยวกับสารเคมีในการเผาไหม้นะครับ โอ้ นี่เลย โอ้ ตัวเริ่มเปล่งแสงแล้วนะครับ นี่แหละฉากลับที่ผมพูดถึงนะครับ มาแล้วนะครับ ยู เอฟ โอ up นะครับ Level up ของ ยู เอฟ โอ โอ้โห ดูสิครับ ทะลุแบบรัวๆ เออ อ่า และอันสุดท้ายนะครับ นี่เลย ปล่องเผาเตาไฟ แล้วดู ยู เอฟ โอ ที่แยกร่างมาสิครับ โอ้โห มาเป็นกระบวนการเลยนะครับ ฉากลับฉากนี้ โอ้ ดูเต้น ลำ ระบำ ระบำ โอ้ แต่ละอย่างก็ ยู เอฟ โอ up ยู เอฟ โอ up นะครับ ไฮไลท์นี่เลย ยู เอฟ โอ up นะครับ โอ้ ตรงกลางก็มานะครับ นี่ไง เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นคอนเกรสเหมือนกันนะครับ และสิ่งนี้แหละครับก็คือฉากลับที่ผมพูดถึงนะครับ ในภายในมีแกะถูกขังอยู่ด้วยนะ เมื่อกี้เห็นแกะแวบๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ สำหรับเกมนี้ อี พี นี้นะครับ ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อน เจอกันใหม่เกมหน้าจ้า สำหรับวันนี้ไปละครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน เมื่อกี้เห็นถ่านด้วยนะ โดนขังอยู่ข้างใน เออ มีอะไรน่าสนใจมากกว่าที่เราคิดนะครับ ไปละ บ๊ายบาย